ช่างเอ็ดดี้ระยองนะครับ นี่ก็มาดู Z พันที่ทำไว้เสร็จเป็นชาตินะครับ ไม่เคยสตาร์ทเลยนะครับ ใส่น้ำมันเรียบร้อย ผมภาวนาให้พี่เขาติดนะครับ นี่ก็ on นะครับ โอ้ โอ้ ติดแล้วติดแล้ว ดับก่อน เครื่องไม่มีหม้อน้ำ <laughs> มีปะวะอ๋อมีเว้ยแต่ยังไม่ใส่หม้อน้ำ โอเค จบข่าว